โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดปิดท้ายเรื่อง การกล่าวคำทักทาย โอเคไหมคะ
หรือเรียกว่า greeting
โอเค นักเรียนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready?
Yes.
โอเคสิบข้อนะคะ อ่ะ ดูที่โจทย์สิเขาก็จะมี
ค่ะ เฮ้ยอ่านโจทย์ตรงนี้ก่อนคำชี้แจงให้เรียนวงกลมคำตอบที่ถูกต้อง
โอเคค่ะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย ให้ตะวันนำ choice ตรงนี้มาเติม โอเคไหมคะ
โจนี่ข้อที่หนึ่งเนี่ยเลขหนึ่งนี่คือข้อที่หนึ่ง
อ่ะ ใช่
โจจุดจุดจุดทอมทอมบอกว่า hi โจแล้วก็ต้อง hi ทอมกลับไปนะคะวงกลมไปโลด
ใช่ ถ้าเราไม่รู้เราก็ดูตรงนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นทอมบอกว่า hi Joe แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น hi Tom
ต่อไปข้อที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะจุดจุดจุด are you I am อ๋ออันนี้มันอีกข้อหนึ่งโจอันนี้ก็ต้อง how are you แน่นอนนะคะ
ใช่ How are you?
ข้อที่สามข้อที่สามมันตรงนี้ Tom I am fine I am you I am how อะไรไม่รู้ ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปยุ่งมัน
I'm fine.
ข้อที่สี่นะคะ
ข้อที่สี่ Thank you
Thank you
มันต้องเป็น and
เอ้ยอันนี้ I ของ I am fine thank you นี่
อืม อันนี้ก็ต้องอันนี้ I'm fine ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ thank you อันนี้ก็เป็นอะไร
And you
เออ มันก็สัมพันธ์กันไง มันก็ต่อเนื่องกัน
and you โจ I am fine thank you นี่ก็คือเขาเขาคุยกันนะเขาคุยกันนะ
ใช่ เหมือนเขาคุยกันอ่านไหนเราไหนตะวันลองอ่านตั้งแต่แรกดูสิ
โจกับทอมโจกับทอมหมดเลย
โจก็ต้องบอกว่าอะไร
Hi Tom. Hi Joe. How are you? I am fine, thank you.
แล้วก็
And you? I am fine, thank you.
โอเค อย่างนี้แหละ ใช่ไหมคะ ก็เหมือนเราเราเราบทสนทนาทั่วไป
ต่อไป
อ่ะข้อที่หก
แอนนาแอนนาหนูชอบชื่อนี้แอนนา
อ่าเนี่ยเป็นนี้เป็นบทสนทนาระหว่างแอนนากับทอม อ่ะแอนนาก็บอกว่า
Hello, I am Anna. นี่ก็ต้อง Hello, I am Tom
อืม ก็เหมือนเขาก็
กลับไปนะคะ มีผู้หญิงกับผู้ชายและแอนนาผู้หญิงทอมผู้ชาย
แนะนำตัวเองใช่ไหมสวัสดี ฉันคือแอนนา อย่างนี้ไง
จอห์นกับซูซานว่าซูซาน
โอ้ซูซาน
ชื่อน่ารักจังซูซาน
อ่าจอห์นจอห์นบอกว่าอะไร
ซูซานกับแอนนา แล้ว How are you แล้วก็ต้อง
ซูซานก็บอกว่า
I am fine thank you
<laughs>
แต่สวัสดีตอนเช้า Good morning
Good morning
ไม่ต้องขนาดนั้น
สวัสดีตอนเย็น
สวัสดีตอนเย็น Good evening
โอเค Good evening
สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon
เยอะ โอเค Goodbye
หมาเห่าหมาเห่าอะไร
Goodbye ตะวัน See you tomorrow. Bye bye.
Goodbye. See you tomorrow.